พามาเยี่ยมชม Make a Block ที่พะเยา นี่ เนี่ยเป็นไอเดีย เผื่อใคร ทำร้านเนาะ นี่ น้องเขาก็จะจัดเรียง สต็อกแน่นมาก อุ้ยหก สวยทุกรูปแบบ อันนี้ขายดีมากรุ่นนี้ 4 ช่อง 4 ช่องเล็ก โอ้ 6 <laughs> มี6มี7นี่ตัวทึบ ก่อเก๋ๆ โอ้สต็อกแน่นร้านจริง คนเห็นใช้นี่ยิ้มเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
คนที่อยากได้อ่ะ นี่รุ่นผสมค่ะ สวยมาก นี่น้องเขาอัดมา งานแน่นกริบมีขอบข้างทุกก้อน นี่ค่ะ มีลายกลมเดี่ยว กลมผสม กลมร่อง สวยๆเลย นี่น่าจะเป็นรุ่นขายดีทำไว้เยอะ อันนี้เป็นงานยกแผง
ช่องสี่เหลี่ยมขายดี
ลายนี้คล้ายๆกับลายจีน นี่ก็ตัวขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกัน นี่ค่ะ เหลี่ยมมุมดูกันได้เลย เนียนๆ คมๆ ทุกก้อนเลยล่ะ ในอีฟลายจีนนี่เอาไปทำนี่ สวยกริบเลยนะ
ค่ะ ที่ทำที่บ้านหนึ่ง
เนี่ย ให้ชมกันทุกก้อนเลย เหลี่ยมมุมเป๊ะ ตัวกันศาสตร์สามเหลี่ยมมิติ
เนี่ยต้องหาพาเลทวาง
เนี่ยมาใหม่ มาใหม่ร้านน้องอ้อยก็มี เนี่ยเป็นแบบมินิ เป็นแบบมินิ กล่องมาแล้วสวยมากเลยนะ แล้วยิ่งเป็นข้างหลังนี่ หน้ากว้างหลังแคบ อันนี้กันศาสตร์แบบทำห้องน้ำ กันได้หลอดเกือบ 100% เลย
ชอบนะ
สวยมาก ตัวกันศาสตร์นะ
อืม
สวยเนาะ
ชอบสามเหลี่ยมกันศาสตร์
นี่ตัวลายจีน สามเหลี่ยมกันศาสตร์ ตัวนี้สามเหลี่ยมแบบ หน้ากว้างหลังแคบ เนี่ย กันน้ำกันฝนได้ 100% เลย สต็อกแน่นมาก ราคามิตรภาพสุดๆ ใครอยู่ใกล้เนี่ยมาจัดเลยเด้อ ก็เดี๋ยวเราจากกันด้วย ลายนี้ สามเหลี่ยมมิติยอดนิยมตัวใหญ่ ก่อได้หลายแนว แล้วก็มีลายผสมที่เมื่อกี้เราพามาดู ตัวนี้ค่ะ โอ้สวย ทุกลายงานน้อง ขอบมุมคมกริบ